สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ก็กลับมาพบกับรายการเคลียร์ครบเคลมไวประกันภัย by PMV นะครับ ก็สาระความรู้ในเรื่องของประกันภัยนะครับ ในเรื่องของการเคลมสินไหม
ครับ
สำหรับท่านผู้ฟัง
ครับ
ก็ไม่ได้เจอกันหลายหลายหลายเดือน <laughs> หลายเดือน
ครับครับ
ต่างยุ่งต่างอะไรกัน แต่ว่าก็ยังเอาสาระดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้นะครับพี่ดำ
ครับ ครับ
มีเรื่อง สงสัย เอ่อ จริงๆเป็นเคสเอ่อเพิ่งเพิ่งเกิดกันแต่ว่าไอ้คำเนี้ยคำว่าประมาทร่วมในในทางของประกันนะครับใน
ครับ ครับ
บางทีเราฟังว่าเออเราชนกันแล้วเขาตัดสินว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงความเห็นว่าประมาทร่วมประกันก็บอกว่าประมาทร่วมไอ้ประมาทร่วมในทางของประกันเนี่ย เขามีความหมายยังไงแล้วก็เอ่อ ในเนี่ยเขาถามว่าใครรับผิดชอบใครถูกใครผิดมีไหมเขาเขาเขาอธิบายว่ายังไงบ้างพี่ดอม
นี่ครับกรณีที่รถยนต์สองฝ่ายเกิดอุบัติเหตุชนกันนะฮะซึ่งในความเห็นของพนักงานสอบสวนที่ไปทำเรื่องไปรับคดีนะครับ
ครับ
มีความเห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีส่วนประมาทร่วมกัน
อืม
นะครับกรณีที่พนักงานสอบสวนสรุปคดีผลคดีออกมาอย่างนี้ ทางรถทั้งสองคันที่มีประกันภัย ต่างคนก็ต้องต่างมีหน้าที่รับผิดชอบรถของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับก็คือต่างคนต่างไปซ่อมโดยไม่เรียกร้องค่าสินไหมต่อกัน นะครับก็คือ
อ๋อก็เหมือนกับว่าร่วมร่วมร่วมรับผิด
ครับ ครับเป็นผิด
ต่างคนต่างผิดอ่าบางคนก็บอกว่าต่างคนต่างผิดก็แยกย้ายกันหมายความว่า
ผิดครับ ครับ ครับ
แยกย้ายก็คือต่างคนต่างซ่อม
ครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
คราวนี้ก็หมายความว่าเอ่อถ้ารถเรามีประกันชั้นหนึ่ง
ครับ
ประกันของเราก็เอ่อผมชนกับพี่ดำอย่างนี้สมมุตินะเอ่อผิดทั้งคู่ประมาทร่วม
ครับ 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 นะครับ
อ่าตำรวจบอกว่าประมาทร่วม
ครับ
ปุ๊บก็ผมก็ซ่อมรถผมประกันผมก็ซ่อมรถผม
ครับ ครับ
ของพี่ดำ
อีกฝ่ายอีกฝ่ายก็ประกัน
ที่มีประกันก็ซ่อมรถของพี่ดำไปนะครับ
ครับครับโดยไม่มีการเรียกร้อง
ไม่ต้องมาเรียกร้องต่อกัน
ใช่ใช่ครับครับ
นะครับคราวนี้ตัวนี้ใครเป็นคนตัดสินพี่ดำ
ครับตัวนี้ก็คือพนักงานสอบสวนนะครับเป็นคนตัดสิน
ครับ
โดยการตัดสินเนี่ยผลคดีจะออกมาในรูปของการแจ้งข้อหาและเปรียบเทียบปรับ ผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่าย
อ๋อ อ๋อก็จะโดนค่าปรับ
นะครับ ครับครับ
ค่าปรับการกระทำผิดกฎจราจร
อ้าว ครับขับรถขับรถโดยประมาทนะครับ
ครับ ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ครับพนักงานสอบสวนจะจะสรุปคดีโดยแจ้งข้อหาแล้วก็ปรับทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมนะ
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายที่ไม่ยอมเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะส่งฟ้องไปที่ศาล
อ๋อ
นะครับเพื่อให้ศาลปรับ
เราก็ยังก็ยังเรียกว่า
ครับ เขายังโต้แย้งครับครับ
อุทธรณ์ได้อุทธรณ์ในในในชั้นเจ้าพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ ในส่วนที่คันที่ปรับไปแล้วคันนั้นก็ยุติไป
นะครับ อ่า
นะครับ แต่ใครที่ยังไม่ยอมก็พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหา
ครับ
ส่งฟ้องไปที่ศาล
เพราะว่า
นะครับ
ใช่หลายๆเคสก็จะมาเถียงกันนะ
ครับ
ผมผิดพี่ก็บอกพี่ถูกผมก็บอกว่าผมถูกเออมันก็ต่างคนต่างเถียงกันนะครับก็ยึดในเรื่องของกฎจราจรนะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็
เจ้าพนักงานนะฮะที่
อาจจะมีเจ้าพนักงานที่เขา
มีหน้าที่
มองเห็นว่าเพราะเขาก็เรียกว่าประสบการณ์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในเรื่องของการเอ่อเกิดอุบัติเหตุชนกัน
ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่สินไหมของเราเองเนี่ยบางทีถึงเป็นบริษัทเรานะ
ครับ ครับ
เขาก็มาถ้าเขาเห็นภาพว่าเออ มันอยู่ในแนวทางที่เสียเปรียบหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเออประมาทร่วมก็ถือว่าเจ้ากันไป
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับต่างคนต่างเคลมซ่อมคราวนี้นี่เราพูดถึงในเรื่องของเรียกว่ามีแค่สองคน
ครับ ครับ
เอ่อหนึ่งกับสอง
ครับ
ชนกัน
ครับ
แล้วเอ่อเกิดความเสียหายอ่ะคราวนี้มันมีเกิดว่าเพิ่งเกิดมาเนี่ยมีบุคคลที่สามด้วย
บุคคลที่สาม ครับ
สองคนชนกันเดี๋ยวกระเด็นไปโดน
ครับ
เอ่อทรัพย์สินคนอื่นไปโดนสมมุติมอเตอร์ไซค์คันอื่นแล้วก็เอ่อบาดเจ็บ
ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์เขาก็เสียหาย
ครับ
คราวนี้พอเขาลงว่าประมาทร่วม
ครับ
เพราะเอ่อมันต้องมีคนรับผิดชอบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อมอเตอร์ไซค์ที่ล้มเนี่ยหรือกำเอ่อบ้านที่เขาพังไปชนบ้านเขา
ครับ ครับ
มันจะต้องมีคนรับผิดชอบ
ใช่ครับ
ถ้าประมาทร่วมนี่เขารับผิดชอบยังไงครับ
ถ้าผลคดีของพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่ารถทั้งสองคันที่ชนกันเนี่ยเป็นตัวก่อเหตุ
ครับ
ให้เกิดความเสียหายเป็นตัวก่อเลยนะครับ
ครับ
และมีความเห็นทั้งผู้ผู้ขับขี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบปรับ
ครับ ครับ ครับ
ประมาทร่วมนะครับ
อืม
ถ้ามีความเสียหายต่อบุคคลภายนอก ไม่ว่ารถคันใดคันหนึ่ง ไปชนกระเด็นเสียหลักไปชนนะครับ
ครับ
อย่างนี้แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองทั้งสองเจ้าผู้ขับขี่ทั้งสองคันเนี่ย
ครับ
จะต้องร่วมรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับบุคคลภายนอก
อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายชีวิตหรือทรัพย์สินของเขา
โอเค
นะครับ ก็ถือว่าก็ไม่ว่ารถคันใดคันหนึ่งชนนะ
ก็เหมือนกับว่า ก็เหมือนกับว่าคนละครึ่ง
ครับ
ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์เจ็บหรือมอเตอร์ไซค์เสียหายที่สองคนเนี่ยเหมือนว่าชนกันแต่ว่าไม่รู้ใครถูกใครผิดประมาทร่วม
ครับ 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 ครับ
มอเตอร์ไซค์เสียหายมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บ
ครับ
ก็ต้องไปร่วมกันชดใช้
ใช่ครับคนละคนละครึ่งให้กับเขา
โอเค ใครมีประกันประกันนั้นก็ต้องเข้าไปเคลียร์
ประกัน ใช่ครับครับ
ทั้งทั้งสองทั้งทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองทั้งสองฝ่ายที่มีทั้งสองบริษัทนะครับ
นะครับ อ่าจะได้เคลียร์
ก็ต้องไปเคลียร์เขา
เพราะวันนั้นคุยกันบอกว่าเออความเสียหายมันต้องร่วมกันรับผิดชอบก็พูดคำนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะร่วมกันยังไงก็คือค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ก็
ก็มาหาร
แบ่งกัน
หารกันคนละครึ่งครับครับ
หารครึ่ง ครับ มีสองคันสามคันก็แล้วแต่นะครับก็มามาแบ่งตามตามส่วนกัน
ครับ
นะครับก็
คือ ครับก็คือลักษณะนี้ก็คือในทางในการปฏิบัติการของบริษัทประกันภัยเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
ครับ
เขาเขาเขาทราบขั้นตอนนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าเขาประมาทร่วมและมีทรัพย์สินบุคคลภายนอกเขาก็จะไปแชร์กัน
อืม
แล้วเขาเขาจะไปร่วมค่าไปไปสรุปค่าเสียหายประเมินกันว่าเสียหายจริงเท่าไหร่แล้วต่างคนก็ต่างมาจ่ายให้กับผู้เสียหายคนละครึ่ง
ครับ ครับ
ทำจ่ายให้กับผู้เสียหายคนละครึ่ง
อืม
นะครับ
โอเคก็ถือว่าได้
นะครับ
ได้เข้าใจในเรื่องของคำว่าประมาทร่วม
ครับ
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุที่มันเรียกว่าตัดสินไม่ออกว่าใครเป็นฝ่ายถูกใครเป็นฝ่ายผิด
ครับ ครับ
บางทีก็จะไปเข้าในหมวดเรื่องเอ่อ
ครับ
ประมาทร่วมเนี่ยก็คือร่วมกระทำผิดแล้วก็เอ่อได้รับความเสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ร่วมกันรับผิดชอบ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเอ่อบุคคลที่สามไม่มีคนอื่นก็สองคนชนกันต่างคนต่าง
ก็ต่างคนต่างต่างไปซ่อมตัวเองของตัวเองรับผิดชอบตัวเองครับ
ต่างซ่อม อ่าครับ โอเค
ครับ
อีกเรื่องนึงครับก็เรื่องประกันขนส่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ของ
ครับ
พี วี เราก็จะมีในเรื่องของเอ่อประกันขนส่งสินค้านะครับ ผู้รับ
ครับ
เอ่อจ้างขนส่งสินค้า
ครับ
ก็ถามกันมาเยอะ อันนี้ถามแน่นอนเลยทุกวันเลย ยางระเบิดคุ้มครองไหม
ครับ
ช่วยขยายความในเรื่องของยางระเบิดให้ให้หน่อยได้ไหมพี่ดำในเรื่องของประกันขนส่งสินค้าตัวเนี้ย
ครับครับ
ครับ
โดยโดยหลักการของการ ประกันโดยการบรรทุกสินค้านะครับ
ครับ
รถทั่วไปเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ย ใช้เมื่อบรรทุกสินค้าแล้วเนี่ยถ้าน้ำหนักไม่เกินกว่าที่ตัวรถรับได้
อืม ครับ
ยางจะไม่ระเบิดนะครับมันจะระเบิดได้ต่อเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุไปชนคอสะพานไปตกหลุมขนาดตกไหลทางนะครับหรือไป
อ่า อืม ครับ
เหยียบกับอะไร
ครับ
ซึ่งเห็นได้ชัดเจนมีวัตถุเห็นได้ชัดเจน จะทำให้สาเหตุยางระเบิด
เกิดการกระแทก เกิดการมากระทบทำให้ยางระเบิด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ยางอยู่ดีมันจะไม่ระเบิดของมันอยู่แล้วอ่า
นั่นนั่น ไม่ระเบิดครับคือโดยหลักแล้วมันจะไม่ระเบิดเลยแต่ส่วนมากยางที่ระเบิดในการเกิดจากการบรรทุกสินค้า
ครับ ครับ อืม
เกินน้ำเกิน
แสดงว่าทุกทุกน้ำหนักเกินที่เขาเรียกทุกน้ำหนักเกิน
ใช่ที่ที่ตัวรถจะรับได้นะครับมันถึงเกิดระเบิด
ครับ ครับ
เพราะน้ำหนักบรรทุกและพอเกิดระเบิดทำให้รถไปเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ได้รับความเสียหายนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นหมายความว่า
ซึ่ง ครับ
คือถ้ามีอะไรมากระทบเงี้ย แล้วยางระเบิดที่พี่ดำว่าตกหลุม
ครับ ครับ
หรือว่าลงไหลทางปุ้งยางระเบิดสินค้าลงเสียหาย
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้คุ้มครอง
คุ้มครองแน่นอนครับคุ้มครอง
อ่าแต่ว่าพี่ดำบอกว่าส่วนใหญ่ ผมก็เคยพูดในคลิปนะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เกิด ยางระเบิดเนี่ย เกิดจากการทุกน้ำหนักเกิน
ใช่ครับ
คราวนี้บริษัทประกันเขาพอทุกน้ำหนักเกินเขาตีความว่ายังไง
ครับครับโดยโดยการรับประกันและไม่เงื่อนไขในการรับประกันนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะให้ สิทธิในการบรรทุกบรรทุกน้ำหนักนะไม่เกินห้าตัน
ครับ
คุณคุณนะทีนี้ถ้ายางถ้าคุณยางบางบางผลิตภัณฑ์ บรรทุกห้าตันก็จริงยางระเบิดเขาไม่รับผิดชอบ
ครับ
แต่บางผลิตภัณฑ์บางบริษัทอย่างอย่างของ พีเอ็มวี
ครับ
เนี่ย
ครับ
คุณบรรทุกไม่เกินห้าตันแต่และก็ยางระเบิดอันนี้พี
ครับ ครับ
เอ็ม วี รับผิดชอบนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ อย่างนี้หมายความว่า เอ่อ ถ้าเรามันจะมีน้ำหนักบรรทุกใช่ไหมบางคนก็สงสัยเพิ่มไปอีกว่าในเรื่องของ
ครับ
อ้าว ห้าตันที่บอกว่าให้ทุกห้าตัน ห้าตันเนี่ย คืออะไรห้าตันน้ำหนักของสินค้าที่บรรทุกนะย้ำอีกทีว่าน้ำหนักที่บรรทุกห้าตันนะครับตัวน้ำหนักรถเนี่ยน้ำหนักรถบางทีก็ตันเกือบตันอะไรเงี้ยเอ่อไอ้นั่นไม่นับไม่เกี่ยวนะครับเพราะบางก็มีหลายๆที่หลายหลายกรมธรรม์ของประกันขนส่งเนี่ยเขาก็จะตีความตรงนี้แตกต่างกันไปของเรานะของ
สองตัน
พี เอ็ม วี นะเอ่อโดยที่พยะเนี่ยก็จะตีความว่าน้ำหนักที่ใช้บรรทุกคือห้าตันถ้าไม่เกินห้าตันก็สามารถที่จะเคลมในเรื่องของยางระเบิดได้แน่นอนนะครับ
ครับ ครับครับ
เอ่อบางบริษัทเขาก็ไป รวมกับน้ำหนักรถน้ำหนักรถหรือว่าน้ำหนัก ที่ เรียกว่าระบุในทะเบียนรถผมเห็นแวบๆน้ำหนักที่บรรทุกในทะเบียนรถบางทีเพิ่ง เจ็ดแปดร้อย กิโลเองผมก็เข้าใจ
ครับ
กลุ่มรถคอกนะครับผู้ประกอบการรถรถ
ผู้ประกอบการใช่
ที่ขนส่งพวกเนี้ยแต่ทุกหนึ่งตันสองตันเนี่ยบางทีมันไม่คุ้มแล้วค่าน้ำมันมันไม่สามารถที่จะนั้นได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
น้ำหนักบรรทุกที่ทางเราอนุญาต เรียกว่า เกิดอุบัติเหตุแล้วก็สามารถที่จะเคลมในสินไหมก็คือห้าตันเพราะฉะนั้นเต็ม
ครับ
รั้วเต็มคอกได้แน่นอนนะครับห้าตันไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของยางระเบิดคิดว่าน่าจะเคลียร์
ครับ
นะครับ
ครับ
คราวนี้ ถามต่อไปว่า
ครับ
พอในเรื่องของประกันขนส่งเนี่ยหลายๆคนก็ทำไปผมสวดมนต์ให้เลยนะว่าไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุ <laughs> นะครับแต่ว่าไอ้คนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยบางทีไม่เข้าใจขั้นตอน
ใช่
ว่าประกันขนส่งพี่เหมือนประกันรถไหมเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาต้องทำยังไงบ้างเพราะอันนี้มันคุ้มครองในเรื่องของสินค้า
ครับ ใช่ครับ
ที่เราบรรทุกเรารับจ้างบรรทุกนะครับ
ครับ
ขั้นตอนของ การแจ้งสินไหมการเคลมเนี่ยไปจนถึงว่าจนถึงจะได้ตังค์เนี่ย
ก็สิ ครับ ครับ
ได้ตังค่าสินไหมเคลมเนี่ย
มีขั้นตอนยังไง
มีขั้นตอนยังไงบ้างพี่ดำ
ครับครับ ทีนี้ก็อยากจะคือคืออยากจะให้ความรู้นะครับให้ความเข้าใจ
ครับ
ในในการทำประกันหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผู้ประกันส่วนหนึ่งก็ต้องมีหน้าที่นะครับเมื่อผู้หรือผู้ขับขี่เนี่ยต้องมีหน้าที่ว่าเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุขอให้แจ้งเหตุ สายด่วนตรงไปที่บริษัทผู้รับประกันภัยเลยบริษัทประกันภัยทิพยะเลย
ครับ ครับ call center
ครับที่ call center เลยนะครับโดยแจ้งง่ายๆไม่ต้องจำหมายเลขโทรศัพท์แปดตัวเก้าตัวมันจะมีเลขสี่ตัวสายด่วน
ครับ ครับ สี่ตัวครับส่วนใหญ่
แจ้งเข้าไปนะครับเมื่อท่านแจ้งเข้าไปแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รับรับรับโทรศัพท์ท่านนะรับสายท่าน ท่านบอกรายละเอียดเขานะครับหน้าที่ของท่านมีบอกรายละเอียดและสถานที่ ที่เกิดอุบัติเหตุพร้อมกับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์โทรกลับมาที่ท่านนะครับ
ครับ ครับ อืม
และหลังจากนั้นเมื่อเขารับแจ้งแล้วท่านรออยู่ที่เกิดเหตุ
ครับ
และเฝ้าดูสินค้าดูดูที่อยู่ที่รถนะครับอย่าไปไหน
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกเจ้าหน้าที่ survey ที่จะออกตรวจสอบความเสียหายให้เรา
ครับ เจ้าหน้าที่สินไหมเจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ครับ
ที่จะรับเรื่องให้เรานะครับเขาเขาจะเดินทางไปหาท่านนะครับ
ครับ
และติดต่อจะโทรติดต่อไปก่อนว่าท่านอยู่ตรงไหนจุดจุดไหนเขาจะไปหาท่านนะครับ ในจุดเกิดเหตุหลังจากนั้น ก็จะเป็น ท่านก็ให้รายละเอียดกับเขานะครับพร้อมกับข้อมูลการสินค้าที่บรรทุกมา
ครับ ครับ
นะครับให้กับเจ้าหน้าที่เคลมเขาแล้วเจ้าหน้าที่เคลมเขาจะดำเนินการในการ ขนถ่าย
อืม
หารถมาขนถ่าย
ครับ
นะครับ สินค้าที่ยังเหลืออยู่
ครับ
นะครับเพื่อไปส่งที่ปลายทาง
ครับ
ของสินค้าของท่านนะครับไปยังเจ้าของสินค้าที่ปลายทาง
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อมีการขนถ่ายไปส่งสินค้าที่ปลายทางนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งที่ปลายทางเจ้าที่ของประกันภัยนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะไปติดต่อเขาจะไปตรวจสอบความเสียหายกับเจ้าของสินค้า
ครับ
ว่าเหลือสินค้าอยู่เท่าไหร่
อืม
นะครับเหลือเท่าไหร่แล้วเจ้าของสินค้าจะรับซื้อคืนไหมจะประมูล
ครับ อ่า ครับ
จะประมูลซื้อคืนไหม
บางทีก็รับซื้อบางทีก็เปิดประมูล
นะครับ ครับ บางทีถ้าเขาไม่เอาทางเจ้าหน้าที่ของประกันเนี่ยเขาก็หาคนมาประมูลซื้อ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งราคาที่ซื้อเนี่ย อาจจะไม่ใช่ราคาสินค้าใหม่
อ่าแน่นอนแน่นอนมันเป็นสินค้าที่ตีว่าเสียหาย
นะ อาจจะเป็น สินค้าเสียหายแล้วนะครับนะครับเมื่อเขาประมูล
ครับ
แต่ส่วนมากเจ้าของสินค้าเขาจะรับซื้อคืน
ครับ
เพราะเขาถือว่าเขายังได้กำไรอยู่
ครับ
แล้วก็ได้ในราคาถูก
ครับ
นะซื้อคืนพอซื้อคืนเนี่ยถ้าทางเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกกับเจ้าของสินค้าว่าโอเคคุณรับซื้อคืนในวงเงินเท่านี้
อืม แล้วมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ในมูลค่าเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เคลมเขาจะส่งเรื่องกลับมาที่
ครับ
ที่บริษัทสำนักงานใหญ่ เพื่อมาสรุปค่าเสียหายทั้งหมด
อืม ครับ
จากใบอินวอย
ครับ
ใบกำกับสินค้าที่ที่เราบรรทุกที่ลูกลูกค้าบรรทุกมานะครับจำนวนกี่กี่กี่ร้อยกิโลราคาเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาจะหัก
อ่าไอตัวนี้แหละเสียหายส่วนแรกหลายคนไม่เข้าใจใช่
ส่วนนั้นความเสียหาย จะหักกับครับจะ ครับจะหักกับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับซึ่งก็เรียกค่าความ
ครับ สั้นๆนิดเดียว
ครับ
บางคนก็ถาม
ครับ
โดนหักอันนี้คือค่าอะไรเนี่ยน้องค่าเสียหายส่วนแรกคืออะไร
ครับ ครับ
ค่าดีดักคืออะไร
ครับครับ
เขาเขาหัก เขาหักค่าอะไรพี่ดำ
อ่าค่าเสียส่วนแรกนี่ก็คือเป็นเงื่อนไขในการรับประกันภัยว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยจะไม่รับประกันภัย มูลค่าครับของของความเสียหายทั้งหมด
ครับ
เป็นข้อตกลงในกรมธรรม์ตั้งแต่ก่อนทำประกันภัยเลยว่าโอเคในการบรรทุกของสดผลไม้สดเนี่ยนะครับเขาจะคิดค่าเสียหายส่วนแรกนะครับอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำไม่อ่า
ครับ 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 อืม มันก็มีนะห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่กลุ่ม
ใช่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วแต่กลุ่มสินค้าใช่
แล้วแต่กลุ่มสินค้าที่เราขน
ใช่ครับ
ผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะ เอ่อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มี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 หลายแบบนะครับ
ยี่สิบครับ ครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นหลังจากมูลค่าเสียหายทั้งที่เสียหายทั้งหมดแล้วเขาจะตัดหักค่าดีดักซึ่งผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดชอบส่วนแรก
ได้ อ่าฮะตัวนี้แหละครับ คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่เจ้าของรถอ่ะจะต้องดูแลเอง
ครับ ครับ
ดูความเสียหายเพราะไม่งั้นเอ่อยิบย่อยเล็กๆน้อยๆห้าร้อยพันหนึ่งเขาก็มาเคลมหมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ มันมันเป็นเอ่อมันไม่มันไม่สัมพันธ์กับการการทำงานเพราะฉะนั้นในส่วนของความเสียหายส่วนแรก
ครับ ครับครับ
เป็นส่วนที่ผู้ประกันเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องจ่ายไปก่อน จ่ายไปเลยอ่ะไม่ใช่จ่ายไปก่อน
ใช่ ใช่ใช่
จ่ายไปเลย
ใช่ทีนี้
แล้วก็ที่เหลือก็คุ้มครองอ่า
ก็มารวมมารวมกับของส่วนที่บริษัทเขาจะต้องรับผิดชอบนะครับโดยเมื่อเมื่อได้มูลค่าเสียหายจริงแล้วแล้วก็หักค่า
ครับ ครับ เสียหายส่วนแรก
ค่าค่าที่เจ้าของสินค้าเขารับซื้อไป
อ่าแล้วก็ค่าซาก
รับรับซื้อไปแล้วก็มาหักกับค่าดีดักนะครับแล้วก็ทำจ่ายให้กับเจ้าของสินค้าเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบริษัททำจ่ายเนี่ยมันจะไม่เต็มมูลค่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่ผู้เอาประกันภัยจะต้องจ่ายให้กับแม่ค้า
ส่วนหนึ่งใช่ ใช่ แล้วก็
เจ้าของสินค้า
เรียกว่าก็ส่งเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรุงเทพ
ครับ
ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ที่เป็นส่วนอนุมัตินะครับแล้วก็เอ่อทำการอนุมัติจ่าย
ครับ ครับ
ให้กับบางทีก็โอนค่าเอ่อสินค้าให้กับเจ้าของ
ครับ เจ้าของสินค้าครับ
เจ้าของสินค้านะครับก็อยู่ที่ตกลงกันว่าอ่ะตอนนี้ใครสำรองจ่ายตรงไหนไปก็เขาก็จะจัดการคืนให้
เพราะฉะนั้น ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งขั้นตอนจริงๆแล้วเอ่อเหมือนกับหลายอย่าง
ครับ
เอ่อมันก็ถามบางคนหลายคนถาม แล้วมันเร็วไหมมันช้าไหมคราวนี้ตอบว่ามันมันมันค่อนข้างกว้าง
ครับ
เพราะมันมีอยู่หลายขั้นตอนที่เราจะต้องทำตั้งแต่เอ่อเกิดเหตุเสร็จแล้วขนย้ายขนย้ายสินค้าขนหรือเปล่าถ้าไม่ขนประมูลซากที่หน้าหน้าที่เกิดเหตุ
ครับ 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 ครับ
นะครับ สรุปตัวเลขสรุปตัวเลขต้องส่งให้กรุงเทพส่วนกลางตัดเอ่อ
ครับ
ดูอนุมัติให้เรียบร้อยนะครับ อนุมัติเรียบร้อยเสร็จแล้วหักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็เอ่อทำจ่ายให้กับ
ครับเจ้าของสินค้าใช่ครับ
เจ้าของสินค้า นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วง พี เอ็ม วี เราเป็นฝ่ายเรียกว่าติดตามนะครับเอ่อพี่ๆที่ที่ชมในเรื่องของประกันขนส่งนะครับ
ติดตามเออและประสานงานให้
ก็เอ่อถือว่าเราเราเป็นตัวแทนเราก็จะดูแลในเรื่องของการติดตามอะไรพวกเนี้ยอนุมัติไม่อนุมัติเนี่ยบริษัทเป็นคนจัดการนะครับ เป็นคนตัดสินใจนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีหลักการต่างๆที่เอ่อเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว โดยเฉพาะทิพยประกันภัยก็ถือว่าเป็นบริษัทเอ่อที่มั่นคงนะครับ ไม่ได้เอ่อเป็นบริษัทโนเนมนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีมาตรฐานในการที่จะพิจารณาสินไหม เรามีหน้าที่เอ่อ พี เอ็ม วี เองมีหน้าที่คอยติดตามนะครับในเรื่องของการเคลมนะครับ บอกแล้วทุกเคลมทุกเคส เราติดตามทุกเคสนะครับ ก็ตามจนจบจนจ่ายสินไหมได้
ได้รับใช่ได้รับค่าสินไหม
นะครับแต่ว่าบางคนเป็นห่วงนี่แหละเรื่องขั้นตอนว่าเอ้ยมันมันมีกี่อย่างมันต้องทำอะไรทำไมช้าจังเอ่อก็มันมีสเต็ปตามนี้นะครับก็เผื่อจะได้เป็นความรู้ในเรื่องของ
ครับ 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 ครับ
เอ่อการเกิดเหตุ
ครับ
อ่ะก็ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับ ก็ในเรื่องของประมาทร่วมนะครับ เอ่อ เวลาในแนวทางของประกันเนี่ยหมายความว่า มีความผิดทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ทำให้เกิด เอ่อ เรียกว่าเกิดประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ ฝ่ายคู่กรณีเสียหาย แต่ว่าไม่มีฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดนะครับ ก็คือประมาทร่วม ก็หมายความว่า
ต่างคน
ต่างคนต่างจะต้องชดใช้
รับผิดชอบ
เอ่อ ไม่ใช่ชดใช้ ต่างคนต่าง
รับผิดชอบ
เอ่อดำเนินการรับผิดชอบความเสียหายของตัวเองนะครับ
ตัวเองครับ
ในนี้ในแนวทางที่ว่าไม่มีบุคคลที่สาม แต่ว่าถ้ามีบุคคลที่สาม ก็ถือว่าจะต้องประมาทร่วมก็คือต้องร่วมกันชดใช้ความเสียหายทั้ง กรณีร่างกายบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินนะครับของบุคคลที่สาม
ครับ ครับ
เอ่อ แชร์กันคนละครึ่งนะครับถ้าสองคนก็แชร์กันคนละครึ่ง
ครับ ครับ
โอเค แล้วก็ในเรื่องของประกันขนส่งนะครับ เอ่อ ยางระเบิดคุ้มครองไหม บอกว่า น้ำหนักบรรทุกเนี่ย ถ้าไม่เกิน ห้า ตัน โดยเฉพาะของที่เรา เอ่อ ขายอยู่นะครับ ในเรื่องของ เอ่อ พี เอ็ม วี ร่วมกับทิพยประกันภัย น้ำหนักบรรทุกไม่เกิน ห้า ตัน ยางระเบิดคุ้มครองแน่นอน เพราะว่าไม่ได้เข้าข่ายในเรื่องของการใช้รถไม่เหมาะสมผิดประเภทนะครับ หลายๆ เอ่อ หลายๆที่ก็จะไปตีความในเรื่องของการที่รถไม่สมบูรณ์ไม่อยู่ในสภาพที่สามารถขนส่งได้โดยปลอดภัยนะครับ เขาก็ตีความไว้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนการเกิดเหตุนะครับ ถ้าแล้วก็การแจ้งเคลมจนถึง เอ่อ คืนค่าสินไหมให้กับผู้เอาประกันสำหรับลูกค้านะครับ ของประกันขนส่ง ก็คือ เอ่อ เกิดเหตุปุ๊บเราก็แจ้งเคลม
ครับ
ในเบอร์ของ call center นะครับ แล้วก็ รอพนักงานเคลมเข้ามาตรวจสอบ แล้วถ้ามันมีการจะต้องขนย้ายสินค้านะครับ ก็จะมีในเรื่องคุ้มครองในเรื่องของค่าขนย้ายสินค้า ค่าถ่ายสินค้า ค่าแรงคนงานต่างๆนะครับ ขนของเพื่อไปส่งยังปลายทางที่เรารับผิดชอบ แล้วก็เอ่อจะมีเรื่องการประมูลซากนะครับ อาจจะประมูลในที่เกิดเหตุก็ได้ หรือว่าส่งไปถึงเอ่อ
เจ้าของสินค้า
เจ้าของสินค้า แล้วมีการเอ่อ ซื้อซากคืนนะครับ จากบริษัทประกันภัย ก็จะได้มูลค่าหนึ่ง แล้วก็มาหักกับในเรื่องความเสียหายนะครับว่าเสียหายที่ทั้งคันเราซื้อไว้
ส่วน
หนึ่งแสน สามแสน ห้าแสน เนี่ย แล้วเขาซื้อซากไปเท่าไหร่ก็หักไปนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของความเสียหายส่วนแรกที่ผู้เอาประกันจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ก็หักตัวนั้นไป ส่งเรื่องให้ทางส่วนกลาง ก็เตรียมรออนุมัติจ่าย แล้วก็เอ่อรอเอ่อโอนเงินเข้าบัญชี
เจ้าของ
สำหรับเจ้าของสินค้านะครับก็มี
ครับ
พี เอ็ม วี เป็นผู้คอยติดตามเอ่อให้ในทุกขั้นตอนนะครับ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้า สงสัยในเรื่องของประกันภัยในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของการเคลมสินไหม ก็รายการนี้ครับ เคลียร์ครบเคลมไวประกันภัย by PMV ก็จะคอยตอบคำถามนะครับ สามารถ inbox เข้ามาได้ ไม่ว่าในเรื่องของประกันขนส่ง ประกันรถยนต์ ประกันสุขภาพได้หมดทุกประกันนะครับ
ครับ
เรารับทำประกันทุกทุกประเภทในเรื่องของวินาศภัยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ